ลองสมัคร เอ็ม โฟร์ นะครับ เข้าเว็บ เอ็ม โฟร์ ไทย ดอท คอม เสิร์ชใน Google ได้เลย สมัครสมาชิกนะครับ กดติ๊ก ติ๊กอะไรเนี่ย อ่าน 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 โอเค กูเข้าใจ เพราะกูฟังข่าวมาเยอะแหละ มือถือ ปรับ รหัสผ่าน เหนื่อยจัง คือเหนื่อยจัง กูต้องจำรหัสผ่านเยอะมาก
ถึงขั้นตอนถ่ายรูปกับบัตรประชาชนนะครับ ก็พยายามถ่ายให้ชัดที่สุดนะครับ แล้วเราก็กดถัดไปนะครับ
เอ๊ะจะส่งไปที่อีเมลทำไม
เสร็จแล้วมันจะมีรหัสส่งมาที่อีเมลอีกหนึ่งครั้งนะครับ เข้าไปรับรหัสในอีเมลมาใส่นะครับ เป็น โอ ที พี
เอ๊ะเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
กรอกที่อยู่ให้ครบ ก็ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เสร็จแล้วก็เตรียมนะครับ เล่มนะครับ รูปหน้ารถข้างรถหลังรถนะครับ ให้พร้อม หรือถ้าไม่มีก็กดถ่ายนะตอนนั้นได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้สำเนานะครับสำหรับตัวของทะเบียนรถนะครับ อ่าเนี่ยครับ ถ่ายให้พร้อมนะครับ หน้าหลังข้างที่เขากำหนดมา
กูลงดูก่อน
เราก็กดติ๊กถูกให้หมดแล้วก็กดถัดไป เราจะไปเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ถ้าไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมก็แนะนำให้เป็นการจ่ายผ่านพร้อมเพย์ก็ได้ หรือจะแล้วแต่มันมีตัวเลือกให้เลือกอยู่ตามสบายเลยครับนะครับ เสร็จแล้วก็กดลงทะเบียน แค่นี้เองนะครับ ก็จะเป็นการนะครับ เดี๋ยวให้รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาเราว่าเราสามารถใช้ได้แล้วนะครับ ไม่นานไม่นานนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คืออะไรกันเนี่ย
โอเคนะครับ หน้านี้ก็เซฟเจ๊เก็บไม้ไว้ไม่รู้เหมือนกัน มันจะมีแอป เอ็ม โฟร์ อีกแอปหนึ่งด้วยนะ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอ็ม อิน ที วี ให้ด้วยนะครับ